สวัสดีครับ ผมนายสุรชิต ตรงวัฒนานนท์ รหัสนักศึกษานะครับ ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์ศูนย์สี่สาม นะครับ วันนี้จะมาทำชิ้นงานอะไรก็ได้นะครับ ในชิ้นงานที่เรียกว่า ที่ใส่ของ สี่ช่องนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้ามาเลือกที่ Top Plane นะครับ Sketch นะครับ เราจะใช้จะใช้คำสั่ง Center Line นะครับ ลาก Center Line มาก่อน ครับ หลังจากนั้นก็มากำหนดขนาดกันนะครับ ต้องการ สองร้อย นะครับ ครับ แล้วก็มาทำเส้นให้มัน miss point กันนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็เลือกคำสั่ง splice นะครับ ครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็ extrude ขึ้นมานะครับ ต้องการ ห้าสิบ มิลนะครับ ตินสัก ห้า มิลนะครับ ใหญ่ไปนะครับ เอาใหม่ อ่า extrude ใหม่ครับ สักห้าสิบนะครับ ไม่ต้องตินแล้วกันครับ แล้วก็ โอเคครับ จากนั้นก็ทำการเชลนะครับ สักสองมิลนะครับ ครับ จากนั้นนะครับ ก็มาทำช่องใส่ของนะครับ เลือกเพนนี้นะครับ สร้างลายขึ้นมานะครับ อ่า เพื่อง่ายๆนะครับ ลากเคลื่อนให้มันมาอยู่ตรงกลางก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกคำสั่งลายครับ ครับหลังจากนั้นก็เลือกทั้งสองเส้นนะครับ กด Ctrl นะครับ เหมือนเดิม ใช้คำสั่ง ลิฟต์นะครับ ต้องการความหนาของช่องสักหก ห้ามิลนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ ก็มาทำการ fillet กันเลยนะครับ สักหนึ่งมิลนะครับ ที่ขอบนะครับ สักเท่าไหร่ดี หนึ่งมิลนะครับ ครับ แล้วก็ขอบด้านในนะครับ ผนังด้านในนะครับที่สีก็เลือก Select นะครับ ครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็มาทำการใส่สีกันนะครับ ใส่ตัวชิ้นงานก่อนนะครับ ทำเป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมก็เลือกเป็น cast นะครับ ใช้สีน้ำตาลนะครับ ครับหลังจากนั้นก็บริเวณด้านในนะครับ ใช้เป็นสีฟ้านะครับ ครับ เรียบร้อยครับ เป็นที่ใส่ของสี่ช่องนะครับ ขอบคุณครับ